ดวงรายปักษ์ สิบสอง ราศี หนึ่งถึงสิบห้า สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ราศีเมษถึงราศีพฤษภ ราศีเมษ สิบสาม เมษายน ถึง สิบสี่ พฤษภาคม การงาน งานที่ทำอยู่ผลลัพธ์ไม่ตรงกับเป้าที่ตั้งไว้ต้องเปลี่ยนงานใหม่ มีโอกาสได้แต่งตัวดูดีสวยงามเป็นงานที่ไม่ได้คาดคิดมาก่อนว่าจะต้องได้ทำ การเงิน การเงินถือว่าดีเพราะมีเงินใหม่ๆเข้ามาตามเนื้องานที่ได้สร้างเพิ่มเติม ความรัก คนโสดนั่งทำตัวสวยๆหล่อๆเฉยๆ ก็มีมาให้เลือกตั้งเยอะแล้วแต่จะตัดสินใจส่วนคนมีคู่แล้วไม่มั่นใจกันแถมมีหึงหวงต่างฝ่ายไม่ยอมให้ใช้ชีวิตแบบอิสระ ราศีพฤษภ สิบห้า พฤษภาคมถึง สิบสี่ มิถุนายน การงาน งานที่ทำเป็นลักษณะช่วยเหลือหรือบำบัดเพื่อแก้ไขชีวิตผู้อื่นซึ่งทำได้ดีและช่วยได้ตามนั้นจริงๆ การเงิน เป็นลักษณะเปิดช่องทางให้มีเงินเข้ามามากขึ้นอาจจะไม่ทันทีตอนนี้ แต่มีแนวโน้มว่าในวันข้างหน้าการเงินจะได้ตามที่ต้องการอย่างแน่นอน ความรัก คนโสดยังเข็ดกับเหตุการณ์ต้องยื้อแย่งหรือไม่สมหวังเลยวางไว้ก่อนยังไม่สนใจเรื่องนี้ส่วนคนมีคู่แล้วเพิ่งจะผ่านวิกฤตความหึงหวงอันมหาโหด แต่ก็ต้องเดินหน้าจับมือคู่กันอีกต่อไป